ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นสร้อยทอง 14K นะคะ หลังจากที่เรารีวิว 18K มาหลายรอบแล้วนะคะ ก็งานนี้นะคะได้มาจากการ พอดีว่ามีลูกค้านะคะ ให้ไปไถ่ถอนตั๋วจำนำนะคะ ก็เพิ่มส่วนต่างให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ ก็ได้สร้อยทอง 14K มา 1 เส้น แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นกรอบทองนะคะ ก็ไถ่ถอนตั๋วจำนำก็ยินดีเหมือนกันเช่นกันนะคะ มีบริการเหมือนกันนะคะสำหรับร้านตลับทองฐิตินะคะ ก็เดี๋ยวมารีวิวกันดีกว่านะคะ เส้นนี้นะคะคิดว่าเป็นเส้นที่ว่าเหมาะกับคุณผู้หญิงหรือว่าเป็นเด็กใช้ก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นลาย 31 นะคะ โอเค รอบนี้เราสามารถเรียกลายได้แล้วนะคะ ลาย 31 ยอดฮิตนะคะ แล้วก็ความยาวของเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวคินจะซูมให้เห็น detail เดี๋ยวคินจับสร้อยแป๊บหนึ่งนะคะ ความยาวของเส้นนี้นะคะ จะอยู่ที่ 20 นิ้วนะคะ ก็คือไม่สามารถสวมหัวได้นะคะ 20 นิ้วนี่นะคะ สภาพดีด้วยนะคะ ชึบเป็นสร้อยทอง 14K นะคะ ชึบชึบชึบนี่นะคะ ทั้งสองด้าน แล้วก็ความยาว 20 นิ้วน้ำหนักนะคะ อยู่ที่ 8.03 กรัมนะคะ ก็คือน้ำหนักเนี่ยไม่หนักมากนะคะ เอาไว้ให้เด็กหรือคุณผู้หญิงใส่เนี่ยก็ได้นะคะ ห้อยพระ1องค์นะคะ ก็สบายๆเลยนะคะ แล้วความหนาของเส้นนะคะ ความหนาของสร้อยเนี่ยอยู่ที่ 3 มิลนะคะ ก็กำลังดีนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ น่ารักเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เดี๋ยวคินจะโชว์ตรงนี้ ตรงที่มันเป็นที่เป็นตัว เรียกว่าอะไรนะคะ ตัวตะขอนะคะ หลายๆท่านเนี่ยกังวลว่าตะขอจะไม่แข็งแรงไหม คือตะขอแข็งแรงนะคะ สภาพดีเลยนะคะ เส้นนี้ แล้วก็เขาจะมีตอกตรงนี้นะคะ นี่นะคะ 14K ชึบ เห็นชัดเจนไหมคะ 14K ตรงนี้ นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็มีตอกเช่นกันนะคะ 14K นี่นะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ตรงที่มันเป็นตะขอของเขานะคะ โอ้น้องมันไม่ชัดนะ นี่นะคะ 14K นะคะ แล้วก็ตะขอเนี่ยแข็งแรงนะคะ ก็คือความจริงแล้วเนี่ยสร้อยทองเคที่เขาเป็นที่นิยมกันนะคะ ไม่ว่าจะ 14K 18K หรือว่า 9K อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขามีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทนทานด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยแบบบางสร้อยเนี่ยก็ไม่ได้หนักมากนะคะ ก็ใช้ได้แบบสบายๆนะคะ แล้วก็แข็งแรง นี่เลยสวยงามนะคะ ก็สภาพดีด้วยนะคะ ก็เลยนำมารีวิวนะคะ เผื่อว่าท่านไหนตามหาอยู่ 14K นะคะ ก็ท่านไหนนะคะสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามได้ทาง LINE @TK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ อยากแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นตลับทองก กรอบทอง ทองเก่า พระทองคำพระเครื่องนะคะ หรือจะเป็นสร้อยทอง K 14K 18K 9K ต่างๆ ก็ยินดี คิน ฐิติก็ยินดีรับซื้อเช่นกันนะคะ ก็ส่งรูปมาได้เลยนะคะ หรือจะมาที่ร้านก็ได้นะคะ ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะ ก็ ร้านเปิดทุกวันนะคะ เผื่อท่านไหนอยากเข้ามาถ้าหาร้านไม่เจอโทรมาได้เลยนะคะ ก็คิน ฐิติเนี่ย standby ตลอดนะคะ วันนี้นะคะคิน ฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คิน ฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ